I won't lie down and I won't, oh, I won't lie down and I can't do this without you. I won't lie down and I won't.
สวัสดีครับพบกับสรุปข่าวลิเวอร์พูลเราเริ่มต้นกันที่สะเทือนล่าสุดนะครับหงส์แดงลิเวอร์พูลของเราพร้อมบวกเรอัลมาดริดโดยตอนนี้หงส์แดงได้ยื่นข้อเสนอ100 ล้านยูโรในดีลของจูดเบลลิงแฮมมีรายงานออกมาล่าสุดเลยนะครับว่าสโมสรลิเวอร์พูลของพวกเรานะครับตอนนี้พร้อมแล้วที่จะยื่นข้อเสนอจำนวน100 ล้านยูโรซึ่งเทียบเท่ากับสโมสรเรอัลมาดริดในดีลของจูดเบลลิงแฮมโดยทางโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ก็ยืนยันว่าพวกเขาต้องการค่าตัวขั้นต่ำอยู่ในดีลนี้อยู่100 ล้านยูโรบวกกับส่วนเสริมอีก40 ล้านยูโรเท่านั้นถึงจะยอมปล่อยตัวนักเตะรายนี้ออกจากทีมนะครับเรียกได้ว่าตอนนี้นะครับโอ้โหกระแสที่คลั่งจูดเบลลิงแฮมของลิเวอร์พูลเริ่มมีมากขึ้นนะครับหลังจากที่ก่อนหน้านั้นนะครับมาร์คเบลลิงแฮมผู้เป็นพ่อนะครับก็ออกมาประกาศนะครับว่าจะทำทุกวิถีทางผลักดันให้ลูกชายนั้นย้ายมาสู่สโมสรลิเวอร์พูลนะครับจากแหล่งข่าวของเดอะมิเรอร์นะครับล่าสุดเนี่ยออกมารายงานว่าลิเวอร์พูลพร้อมบวกเรอัลมาดริดเลยนะฮะโอ้โหท้าชนเลยในดีลของจูดเบลลิงแฮมซึ่งณตอนนี้นะฮะต้องการเป็นอย่างมากนะครับสำหรับลิเวอร์พูลในการคว้าตัวกองกลางเข้ามาสู่ทีมให้ได้นะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยมองแล้วนะครับว่าจูดเบลลิงแฮมนั้นน่าจะย้ายเข้ามาและเป็นตัวตายตัวแทนของจอร์แดนเฮนเดอร์สันนะครับที่โรยราขึ้นทุกวันทุกวันนะครับและเจอกันเขาก็ชื่นชอบมานานแล้วตอนนี้ต้องสู้กันอย่างหนักหน่วงซะหน่อยนะครับเหมือนกับดีลของเออร์ลิง เบราท์ฮาแลนด์เลยนะครับเงินมาผ้าหลุดนะครับท่านผู้ชมตอนนี้หงแดงต้องทุ่มนะครับถ้าหากไม่ซื้อกองกลางระดับโลกมาเนี่ยรับรองนะครับฤดูกาลหน้าเนี่ยอย่าหวังเลยนะฮะว่าจะได้แชมป์ยูฟ่าแชมป์ลีกแชมป์พรีเมียร์ลีกนะครับได้อาจจะได้บอลถ้วยใบเล็กๆเท่านั้นเองนะครับฉะนั้นลุ้นหนักเลยในดีลนี้นะครับสู้ไปด้วยกันลิเวอร์พูลคลั่งแล้ว เอาใจช่วยนะเทนรับกำลังปรับปรุงเรื่องเกมรับอยู่เทนอเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์นะครับแบ็คขวาจอมครอสของหงส์แดงลิเวอร์พูลเขายอมรับว่ากำลังพัฒนาเรื่องการเล่นเกมรับของตัวเองอยู่เพื่อที่จะได้ก้าวขึ้นไปอีกระดับขั้น เทนโดนวิจารณ์อย่างหนักตั้งแต่ต้นฤดูกาลเกี่ยวกับการเล่นเกมรับส่วนเกมรุกในการนี้เขาก็ยังทำแอสซิสต์ให้กับทีมไม่ได้เลยอีกด้วยนะครับอย่างไรก็ตามในเกมล่าสุดเทนก็ได้รับการโหวตจากแฟนๆในเว็บพรีเมียร์ลีกอังกฤษยกให้เขาเป็น Man of the Match ในเกมที่ชนะเลสเตอร์ซิตี้ 2-1 ผมคิดว่าบางส่วนของผมมันถูกเฝ้าจับตามองดูมากเกินไปหมายถึงการเล่นเกมรับ ผมคิดว่าเพราะนั่นเป็นช่วงก่อนฟุตบอลโลกอีกด้วย และผู้คนก็คงคิดว่าผมคงไม่ได้ไปเล่นฟุตบอลโลกเพราะน่าเป็นเหตุผลนั้นและผู้คนก็พากันจี้ถึงจุดนั้นเทนกล่าวผมคิดว่าบางอย่างที่ผมไม่ได้ช่วยดีพอในสถานการณ์ตลอดทั้งฤดูกาลผมจะยกมือขึ้นเพื่อสิ่งนั้นในสถานการณ์นั้นผมน่าจะทำได้ดีกว่านี้เทนเองกล่าวว่าเขากำลังพยายามปรับปรุงเรื่องการเล่นเกมรับของตัวเองอยู่เพื่อที่จะทำให้การเล่นของเขาพัฒนาไปอีกระดับขั้น ผมคิดว่าเป็นส่วนหนึ่งของเกมของผมที่พยายามทำงานและทำงานอย่างหนักผมพยายามและโฟกัสผมพยายามที่จะช่วยให้ทีมชนะเกมผมคิดว่าคลีนชีทเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดผมคิดว่าส่วนใหญ่แล้วเป็นรายบุคคลดูสิ่งที่คุณทำถูกต้องคุณทำอะไรผิดวิเคราะห์แต่ละเกมดู footwork ของคุณรูปแบบของคุณหากคุณไขว้ขวาทำไมบางคนถึงเอาชนะคุณได้ทำให้คุณไม่สมดุลและบางครั้งคุณก็ต้องเจอกับปีกระดับโลกและเขาก็จะทำได้ดีกว่าคนแต่ผมคิดว่ามีหลายครั้งที่ผมสามารถทำได้ดีกว่านี้ เฮนโดบอกตัวเองไม่ใช่เอเย่นเฮนโดเรื่องเบลลิงแฮม จอร์แดนเฮนเดอร์สันกัปตันทีมลิเวอร์พูลบอกว่าเขาไม่ได้ทำหน้าที่เป็นเอเย่นกล่อมจูดเบลลิงแฮมกองกลางรุ่นน้องนำทีมชาติอังกฤษให้ย้ายมาเล่นด้วยกันที่แอนฟิลด์อย่างที่ถูกแฟนๆแอบหวังเอาไว้หลังจากเวอร์กิล ฟานไดค์จากการเกลี้ยกล่อมโคดี้กัปโป ย้ายมาร่วมทีมแล้ว1รายนะครับฟานไดค์สามารถเกลี้ยกล่อมให้โคดี้กัปโปย้ายมาเล่นให้กับลิเวอร์พูลได้สำเร็จทำให้มีแฟนๆไปแซวเฮนโดว่าทำหน้าที่เดียวกันกับฟานไดค์ในการชักชวนจูดเบลลิงแฮมให้ย้ายมาในทีมแอนฟิลด์บ้างงานนี้เฮนโดตอบชัดเจนครับว่าไม่ผมไม่ได้ทำแบบนั้นนะพวกเราใช้เวลาอยู่ร่วมกันในศึกฟุตบอลโลกผู้คนพูดกันว่าผมสนิทสนมกับจูดแต่ทีมชาติอังกฤษนะเราสนิทสนมกันทุกคนผมแน่ใจว่าสำหรับเวอร์กิล ฟานไดค์มันคงยิ้มเลยล่ะที่มีคนน่าคุ้นเคยมาอยู่ด้วยกันมันเป็นเรื่องที่ดีและแง่บวกมากๆผมหวังว่าเขากัตโปสามารถจบฤดูกาลด้วยความแข็งแกร่งกับเราหวังว่าเขาย้ายมาและช่วยเติมเต็มความแข็งแกร่งให้กับเราเขาเป็นคนใหม่สดใหม่และทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมกับพีวีและฟุตบอลโลกกับทีมชาติเนเธอร์แลนด์อีกด้วยเขาดูเป็นนักเตะที่น่าตื่นเต้นและผมแน่ใจว่าเขาจะปรับตัวได้อย่างรวดเร็ว เผยสาเหตุลิเวอร์พูลเดินเกมเร็วชิวคัตโปทั้งที่วางแผนไว้ตลาดซัมเมอร์ ลิเวอร์พูลเอ็กโคครับสื่อท้องถิ่นเปิดเผยถึงสาเหตุสำคัญที่สโมสรลิเวอร์พูลแห่งศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษเดินเกมเร็วปิดดีลคว้าตัวโคดี้กัปโปจากพีวีไฮโอเว่นมาร่วมทัพในตลาดการซื้อขายนักเตะเดือนมกราคมนี้ทั้งที่ก่อนหน้านี้พวกเขาวางแผนในการเดินหน้าดีลดังกล่าวในช่วงซัมเมอร์ปี 2023 หงส์แดงเปิดตัวกัปโปอย่างเป็นทางการเมื่อกลางสัปดาห์ที่ผ่านมาหลังจากที่ดาวเตะในวัย 23 ปีตกเป็นข่าวหนาหูกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดตลอดช่วงที่ผ่านมาโดยรายงานจากเอ็กโคชี้ว่าความสนใจจากแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดถือเป็นสิ่งปัจจัยที่ทำให้ทีมของเจอร์เก้นคล็อปต้องเดินเกมเร็วชิงความได้เปรียบในการยื่นข้อเสนอชิวกัปโปเพื่อตัดหน้าโอกาสของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด โดยสถานการณ์ของทีมเจอร์เก้นคล็อปณเวลานี้ต้องเสียดิโก้โจต้ากับลุยดิอาร์ต หลังจากมีปัญหาอาการบาดเจ็บทำให้เอ็กโคคาดการณ์ว่านายใหญ่ชาวเยอรมันได้พยายามโน้มน้าวบอร์ดงานถึงความสำคัญในการปิดดีลโคดี้กัปโปจากพีวีไฮโอเว่นผลจากแผนดังกล่าวทำให้เรดแมชชีนได้กัตโปเป็นกำลังเสริมในแนวรุกอย่างรวดเร็วแถมยังเป็นการยิงปืนนัดเดียวได้นก2ตัวโดยเป็นการปิดโอกาสของแมนยูคู่แข่งคนสำคัญในการลุ้นตำแหน่งท็อปโฟร์ในศึกพรีเมียร์ลีกในการเสริมทัพอีกด้วยนะฮะ รอส่องฟอร์มอดีตโค้ชเยาวชนพีวีชูกัปโปคือเพชรเม็ดงามของหงแดงปาสกาลเยนเซ่นนะครับอดีตโค้ชเยาวชนของพีวีไฮโอเว่นสร้างความตื่นเต้นให้กับเหล่าสาวก The Kop โดยออกมายกย่องโคดี้กัปโปดาวเตะคนใหม่ของลิเวอร์พูลว่าคือเพชรเม็ดงามที่จะสร้างผลงานได้อย่างน่าประทับใจปาสกาลเยนเซ่นนะครับผู้จัดการทีมอาเซตอัตมาในเอลิดิวิชีลีกของฮอลแลนด์และอดีตโค้ชเยาวชนของพีวีไฮโอเว่นเชื่อว่าโคดี้กัปโปแนวรุกคนใหม่ของลิเวอร์พูลเป็นเพชรเม็ดงามแห่งวงการฟุตบอลลีกดัตช์และเขาจะทำให้ทุกคนประหลาดใจกับผลงานที่น่าทึ่งในตำแหน่งกองหน้าหากได้ลงสนามให้กับหงแดงลิเวอร์พูลต้นสังกัดใหม่ในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับเยนเซ่นให้สัมภาษณ์กับกาเชตาเดลสปอร์ตสื่อของอิตาลีว่ากัปโปคือเพชรเม็ดงามผมเจอเขาในทีมพีวีรุ่นอายุไม่เกิน15 ปีและในอะคาเดมี่เขาก็ฉายแววด้วยคุณภาพที่ยอดเยี่ยมด้วยวัยเพียงแค่23 ปีเขาเป็นหนึ่งในสตาร์ดังของการแข่งขันชิงแชมป์ลีกดัตช์และในกาตาร์กับทีมเยาวชนเขาก็ยอดเยี่ยมมากที่ลิเวอร์พูลของเจอร์เก้นคล็อปเขาจะทำให้ทุกคนประหลาดใจเขาสามารถเป็นกองหน้าที่น่าทึ่งได้ ทั้งนี้นะครับลิเวอร์พูลของพวกเรามีโปรแกรมในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษบุกเยือนเบรนท์ฟอร์ดในวันจันทร์ที่ 2 มกราคมนี้แต่ก็ยังเร็วเกินไปสำหรับกัปโปเพราะยังไม่ได้ฝึกซ้อมร่วมกับทีมเลยแถมธนาคารก็หยุดในช่วงหยุดปีใหม่และการจัดการเรื่องเอกสารก็ไม่ทันด้วยในการลงทะเบียนนักเตะส่งผลให้นายใหญ่ชาวเยอรมันเจอร์เก้นคล็อปวางคิวให้แข้งใหม่โคดี้กัปโปนี้นะฮะลงเล่นในเกมฟุตบอลถ้วย FA ครับที่จะเปิดรังแอนฟิลด์เจอกับวูล์ฟแฮมป์ตันวันเดอร์ในวันที่ 7 มกราคมนี้แทนนะครับก็มาชมฟอร์มไปพร้อมๆกัน นี่คือสรุปการลิเวอร์พูลนะครับซึ่งเป็นรอบเช้าของวันที่ 2 มกราคมนะครับ ขอเชิญแฟนๆนะครับร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการเชียร์สโมสรลิเวอร์พูลสโมสรที่ผู้ท่านรักไปกับชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลและ The Kop แฟนบอลพันธุ์แท้เรามาเป็นส่วนหนึ่งในการร่วมเชียร์สโมสรที่เรารักไปด้วยกันนะครับและก็อย่าลืมนะครับกดกระดิ่งและกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลและ The Kop แฟนบอลพันธุ์แท้ที่สำคัญนะครับมือน้อยๆของผู้ท่านมีค่ามากมายต่อพวกเรานะครับอย่าลืมนะฮะกดแชร์ให้เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับแล้วก็กลับมาพบกันใหม่สวัสดีครับ